残り1名。
ถ้าเอานะเรียบร้อยแล้ว1,000
ข้อดีของพี่บาสคืออะไรบ้างพี่ในเกม
บอกเข้าไปเพื่อน
support เพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมที่ดี ดูมันเล่นเนี่ยนะจับจอมันอยู่
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน
ดี
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวใน 5 นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง 10%เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก และยังมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
แค่ middle cause
โอ้ยเฮ้ยไอ้ทอยมึงอีกแล้วเหรอ
Do you break turret?
Jett close mid, Jett close mid. 2 middle.
A でキャリアダウン。
I flashing, flashing.
แฟนแต่
Reloading,
敵残り1名。最後の一人だ。
Ah shit.
クラッチ。
ไอ้ทอยมันยังแฮกอยู่
Okay, 5v3, 5v3 อ่ะ 5v3 guy, we gonna win นะ Ah! He walk up mid.
ไอ้ตาม
ถือมีดอยู่
แล้วมึงร้องหาพ่อมึงเลย
ตกใจอ่ะไอ้
ข้าวยุ่ยมึงจะร้องทำเหี้ยไว้
Guys, winnable.
Two please.
Two last boat here. I cope unknown นะ
敵残り1名。
3v1 guys. They're pushing heaven.
Play together, play together.
Bait me, bait me.
Heaven Acres. Jenny, Jenny. Nice one.
Hey, Johnny, you make you so funny.
ไอ้ตามึงเลิกลอก
ตกใจ
มึงแค่ร้อง
แต่แม่งโดนกู popping swing โคตรไก่เห็นไหมถ้ากูถือปืนอยู่ไงหัวแม่งก็แตกไอ้เหี้ย
10秒。
โดยทอยสามตัวเลยสามตัวเลย
スモーク
出すよ。敵残り1名。 A でキャリアダウン。
Time.
あと10秒。
Glass not broken. Cannot, cannot, cannot.
อะไรเป็นเฮ้ย
Nice one.
Let's go. Smoke B.
รอ
Oh shit, he's so lucky, man. Fuck. Oh, he blind kill me.
มันคิวมึงแม่มันคิวกูด้วย
Nice.
B でキャリア
One more, one more.
今度はこっちの番だよ。
Nice one, nice one. Ah.
One whole side, one whole side.
Let's go.
เหี้ยคิวจอยโหใส่โคตรเถื่อนส่วนกูโดนทะลุสโมก
ไปแกตีนไปไปแกตีนไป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 แกตีนไปแกตีน
ทอยมันให้
ไปไปทอยพ่อกูได้ยินมานานแล้วตั้งแต่ต้นเกมแล้วไปแกตีนไปโอ้ย eco วัดดิเฮียมาเด้
He hiding.
โอ้ยโดนมินลิงยิงอีกจัมมิโดจัมมิโดเทคใหม่กันโดนโดนโดนโคตรกากเลยอ่ะ
วิ่งกลับมาทำไมกูไม่เข้าใจจะพูด
あと30秒。
เฮ้ยเฮ้ย
残り1名、最後の1人だ。
ไอ้เฮียอะไรมันแยกกันตีแม่เสือกชนะเฉยไอ้ลองตัวไอ้สร้างตัว
One more lock, one lock, one
B でキャリアダウン。
Below you.
I can flash, I can flash.
残り1名。
Lurker, lurker.
I watching B
見せないよ。
Nothing market.
You want me to close door or no?
Yeah. B man, B man. Can talk right?
I tuck left.
Okay.
You mark me, mark me. Don't let the flash, mark, just mark me.
No, I don't want to die.
今度はこっちの番だよ。
No, hell. โอ้ช้าจังอะโอ้โดนไฟแล้ว200 damage เลยไฟแรงจังวะ
Your bullet how many?
โอ้มันเทลองหนักสัตว์
มันเข้ามาบอกมันเข้ามาบอกกู
You don't have smoke, have you?
逃げた方がいいかもね。
I can bait, I can bait.
Can smoke, I can molly.
I have ulti, I have ulti. Chill, chill, I have ulti.
Jen
Let them plant, let them plant.
Two heaven one side one side.
Two A main two A main.
I mean two A main one side. Just side ไปดิผมได้ทำมิ่งไอ้เหี้ย
Same
Catch it pushing heaven catch it pushing.
เฮ้ย
Jett side Jett side you saw him.
あと30秒。
เฮ้ย
He pushed the shot so.
Oh my god man fuck look at this shit guy man.
ไอ้ตันกู
แต่เมื่อกี้ไม่ต้องทำลายก็ได้นะเพื่อนมัน
ไม่กูเบรให้มึงสารพัดเลยนะเว้ยเพื่อน
แล้วไงอ่ะ
ก็มึงไม่เอาเหี้ยเลยเหรอเมื่อกี้
ถามแล้วไง
หลบไปเดี๋ยวกูเล่นเองเอเมียนไอ้เหี้ยเว้ยพวกไรความสามารถ
Here we go for you.
Okay.
じゃあね。
No, one holding B. 80, 80 killjoy.
Are they in?
Not in. Still A main.
เดี๋ยว
One meter.
One top mid, one tower.
Holy shit bro.
80 killjoy.
Three again.
Nothing more. No more, no more. Hey.
最後の一人だ。
ทำได้500ทำไม่ได้ขอ500เหมือนกันขอ21ยังไง
スモーク出すよ。
ไม่เอา
อ่ะ1,000ต่อ500แล้วกัน1,000ต่อ500อ่ะ
No more flash.
เอาไหมเอาไหม1,000ต่อ500
Flash
1,000ต่อ500นะเอาไหม
ไม่เอา
敵残り1名。
フラッシュ
ถ้าเอานะเรียบร้อยแล้ว1,100
クラッチ。
ได้ไว้เหี้ย
ไม่เอาอ่ะ
今のシーンをスローでもう一
ได้อ่ะ
度。よし行くぞ。目気をつけな。
ครับน้องเวลาพี่ตั้งใจเล่นจะเป็นอย่างนี้นะ
Two A shot, one A main. One A shot, one A main.
One top mid.
敵残り1名。
Shot, shot, shot. Last fight, guys.
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ショックダーツだ。気をつけな。
見せないよ。
残念ね。気をつけな。
Thank you man.
攻守交代前最終ラウンド。
ข้อดีของพี่บาคืออะไรบ้างพี่ในเกมตายแล้วก็ถ้ากูเหลือคนเดียวก็น่ะเสียงดวงเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ
ไม่บอกเขาไปบอกเขาไปบอกเขาไปตามดีๆบอกเขาไปเพื่อน
support เพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมที่ดี
บอกเขาไปบอกเขาไป
ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่แต่ให้กำลังใจเพื่อนดีดูมันเล่นเนี่ยนะจับจอมันอยู่นะ
A sound.
<laughs>
ดี You wanna zombie? Zombie, you know zombie bro? I can flash out. Recon, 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 recon. Recon and watching. Another one.
気をつけな。
今度はこっちの番だよ。
Bro, what the fuck is this gun?
キャリアダウン。
Gen, gen, gen.
やられたと思った。
One gen, one gen.
最後の一人だ。
โอ้ยที่นั่นมันโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยมึงแฟดพร้อม recon กูทำไมมันยิง recon กูไวจัง
เออ
Chase you so fast.
มันโดนแฟดรอบแรก4รอบ2 3โอ้แต่เจ็ตมันเป็นปืนลูกซองอ่ะเฮียกากเลยโดดยิงได้ด้วย
グレネード配置。
キャンセル。
グレネード配置。
冴えてる。
ตามเราแป๊บ
I have one flash. Watching out. Care behind the box, care behind the box.
One CT.
B でキャリアダウン。
โอ้ยเฮียคิวจอยซื้อของหมดเลยแม่
โอ้ย
ยังไม่โดนทางนั้นเลยเหรอ 60เพื่อนคิวจอยคิวจอยสิกดิยิงเท่าไหร่ยิงไปเท่าไหร่
ยิงไม่ยิงเลย
ฮะยิงไม่โดนเลยเหรอ
เออเฮียโดนไป5566อ่ะ
ทำไมมึงเล่นเกมได้อ่อนควายขนาดนี้วะเย็ด
เออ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 กูอ่อนเองละโดนช็อต
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ทนไม่ไหว
ไปเล่นดูให้ลิสเถอะโอ้ปืนนี้ใครจะพีกับพี่โซว่าซื้อปืนนี้ด้วยนี่
ใจเองตัวเอง
กูกำลังมองอยู่ว่ามึงทำได้ไง
最後の一人だ。
โอ้ยเหี้ยแม่งกระโดดออกควันไปยิงมึงทำได้ไงวะโอ้โหโคตรเจ็ดเลยเออ
แม่อยู่ช็อตสองคน
行くよ。グレネード展開。
เออเพื่อนพอแล้วไม่ต้องโดนแล้วเพื่อน
โดนอยู่โดนอยู่
พอแล้ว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 เลิกโยนที่บัสไอ้เหี้ยโยนเองไอ้สัตว์โดนอีกแล้ว
คิวจอย
แม่งแฟดอีกไอ้เหี้ย
最後の一人だ。
แฟด
残り1名。
บาสถ้าเข้าไปขนาดนั้นไม่ต้องโดนแล้วเพื่อนขอร้องเลิกโยนเถอะบาสไอ้เหี้ยกูช่วยมึงไม่ได้ตลอดนะเว้ย
มึงเข้าใจ feel กูยังที่มึงโยนใส่กูอะ
อันนี้คือมึงโยนใช่ไหม
ไม่ได้โยนแต่หมายถึงตั้งใจแล้วเฮ้ยแตกหมดแล้วเฮ้ยพวกเราจะตายตามเพื่อนมีตัวนึงโซว่าโซว่าโซว่าตามมาช่วยก่อนตามมาช่วยก่อนตามมาช่วยก่อน
フラッシュ
最後の一人だ。
目気をつけな。
中央でキャリアダウン。
悪いな。
ทางสองตัว55ตัวหนึ่งตัวว่า ไปลองดิไปลองดิ ไอโซว่าอยู่งี้เอารอ
ยองครับ
ตายกูบอกให้มาช่วยกูก่อนมันสองตัวกูเดินข้ามไปไม่ได้
เออขอโทษ
うせな。
ได้ปะ แกตัวก็
グレネード展開。 B でキャリアダウン。
80เย็ด
ありゃ死んだね。
มันมองเลยนะโอเปอเรเตอร์ เลน่าออฟเลน่าออฟ
行け。
They can out, they can out. They can walk out. Hello, motherfucker. You saw me, man? Hello? I flash out.
敵残り1名。
トリプルだ。気をつけな。惜しかったな。
Nice.
俺の勝ちだ。
Nah, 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 nah. You fucking shit! Go ตัว
You have no nothing to do the Killjoy out there.
มี ulti คิวจอยแต่ก็ไม่ทำไปใช้ ulti เล่นอ๋อเออ
Killjoy out.
ถอยมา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 
เออหิวไหม
ตาน
行け。
ตานน่าหิวเดี๋ยวกูทืบแม่งไอ้สัส
ドローン展開。
You have molly, Johnny?
Yeah.
Okay, save your molly.
逃げた方がいいかもね。
ทูช็อตช็อตช็อตไอ้ก้อนลิคอนไอ้ก้อนลิคอน
Can you re-smoke hell later? Re-smoke hell. Smoke hell.
スキャンする。
I'll get detained, guys.
แลกปืนหน่อย แฟดให้ลูกหนึ่งเบเบ I can flash, I can flash.
最後の一人だ。
ปาดทำไมก็บอกอยู่ว่าไอ้แฟช
มึงบอกกูแลกปืนแลกปืนพ่อมึงเหี้ยแฟดไอ้แฟดเหี้ยเลยล่ะ
มึงเห็น ulti คิวจอยใช่ไหมแต่มึงไม่ทำแต่ทำไมมึงใช้ ulti ก่อนล่ะไอ้ควาย
ใช้เลย
ใช้หาแม่มึงอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมพ่อมึงไงก็มันเลยตั้งได้นี่ไง
ไม่มันเรียกวินไงเพื่อน
เออเรียกวินไอ้เหี้ยสมควรแล้วมึงอ่ะ
And Killjoy.
I can flash out One more side I flash.
Sova, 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 Sova.
目気をつけな。
I flashing I flashing.
敵残り1名。
Let Johnny plant.
Give it to me. Ah fuck.
Hey, I'm hiding, I'm hiding, I'm low.
อยู่ไหนสว่างอยู่ไหนสว่างอยู่ไหน
อะไร
เหี้ย
มาตั้งใจตั้งใจ
索敵する。
Nice one ตัวเอ็นที
No need
Fuck MV fuck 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 fuck.
เฮ้ยตามมาฆ่าเพื่อนแล้วตาม
เออ
They have one vendor, they have one vendor.
พร้อมยัง
รอยิงรอมันยิงรอนับหนึ่งในใจหนึ่ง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 สองสาม
敵残り1名。
เอเว่นเอเว่นเอเว่น
ได้
รอเล่นเลยมันเมื่อกี้มันนำแล้วไงนำแล้วนำแล้วนิดเดียวนิดเดียว
Wait, wait, guys, guys.
ไอ้เหี้ยมึงโยนใช่ปะ
ไอ้เพื่อนตั้งใจชิบหายเลยบ้าสขอโทษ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  ไม่ <laughs>
You don't I can go.
セントリー設置。
Shit.
เฮียโซว่าไว้น่าคิวจอย
อะไร
A でキャリアダウン。
อ่า
最後の一人だ。
โอ้ยเฮ้ยเมา
Just insta drone, insta drone.
Come John.
Can come back A? We walk A already.
Good.
Nice. What a plan, guys. Let's go. Okay, we towing. Let's go. Don't flash.
Mid, mid, mid. I thought you are marking.
Okay, no to, no to.
One city, close have out.
I play good angle, huh?
敵残り1名。
今度はこっちの番だよ。やられたと思った。
One heaven, heaven two.
行け。
ไม่จะตายแล้ว
敵残り1名。
Last shot, shot.
気をつけな。
Molly, molly, molly.
เฮ้ยร้อนร้อน
ねえ気をつけな。
最後の一人。
Coming A.
A でキャリアダウン。
เจ็ดมีแดดอีกทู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 
I try to walk up.
นี่มันแดดอีกไอสัตว์แดดไม่พออัพดาร์
スパイクを設置。最後の一人だ。
เฮ้ย มาไวจัง
You have smoke for me?
มาไวจังอ่ะ
No, I don't have smoke.
มันเหนื่อยมันท้อมันเจ็บมันทรมานมันทุกข์ทรมาน
ถ้าเมื่อกี้กูตัดคิวจอยไปแล้วนะ
บัสเบอร์ลินไม่มีแล้วมีแต่บัสเบอร์ตอง
ทำไมอ่ะ
เบอร์ตองก็ขึ้นควบเลยเด็
ปิดแล้วเว้ย มีตัวนึง
เอาใช่ไหม
最後の一人だ。パーフェクト。
โอ้ยเฮียคิวจอยอยู่นี่ด้วยเลน่า
เลน่าอยู่บีตัวเดียวเหรอเมื่อกี้
อ๋อทำไมมึงไปตายอย่างเดียวเลยเพื่อน
ตายอย่างเดียวก็แย่แล้วตากูโฮไงกูโฮสารพันแล้วเมื่อกี้
พอแล้วไหมเพื่อน
ไม่เอาอีกเว้ยเฮียเรายังไหวเว้ย
ดูสภาพตัวเองดิวะเฮีย